ไปไงก่อน ไปไงดีก่อน
โอ้ว้าว
ไปยังไงดีก่อน
โอ้ว้าว
ไปยังไง ช่วยด้วย ไม่รู้ ความลำบากนี้ อุ้ย ไม่จับมันด้วยแอนเนเนาะ ตอนนี้เรามาถึงจุดฝากของให้ลูกหาบนะคะ นี่ของแก๊งเรา นี่เยอะมาก
ตัวเดี๋ยวค่อยแต่งตัวกินข้าวไปก่อนเถอะ
กินมาม่า นี่เรากำลังเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัว กับแก๊งเรา ดูของของทุกๆคน มากี่วันเนี้ย
ครับ
สองขวดนี่ประมาณสามกิโล มันอย่างละลิตรครึ่ง ใช่ อันนี้ถูกต้อง บอกว่าสาม
เรากำลังจะไปไหนเนี่ย
แล้วก็ปิดตรงนั้นแหละ
ก็กดตรงนั้นแหละอีกทีเดียว
กี่โลคะ
หมายถึงระยะทาง
น้ำหนัก
ไม่ได้เอาเต็นท์มาด้วย ฝากลูกหาบเหลือสิบเก้าถ้วน
เหลือสิบเก้า ของคนเข้าสิบเอ็ดค่ะ ไป นี่เราถึงจุดลงทะเบียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อนค่ะ วันนี้เรานอนกันที่แคมป์ล่างนะคะ เดินสี่กิโลก่อน ที่จะไปถึงจุดที่เรากางเต็นท์นะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ศูนย์เก้าสี่สี่
โอเค เราจะไปดูว่าเราจะถึงที่กางเต็นท์เรากี่โมงค่ะ นี่ให้ดูให้ดูทางเริ่มซะก่อน ประมาณนี้ อันนี้แค่เริ่มต้น ไปกันเลย เนี่ย เราต้องข้ามน้ำไป เราไปทางไหนคุณเต็ง ไม่ใช่ไปทางนี้
นี่นี่
อ๋อ เลี้ยวซ้าย เต็งหลอกว่าจะลงน้ำนี่ ยังไงเต็งหาฉันตรงไป
เย็นไหม
เย็นเจี๊ยบ ชื่นใจ
เอ๊ะ ถ่ายรูปไหม นู่น
อ๋อ นึกว่า
เออ
น้ำยังไม่อยากออกเลย จะหลุดใช่ไหม เอาหนวดแล้วไม่ให้กูไปคนเดียว มันจะไปได้เหรอ
แฮ่
เออ มันไปไม่ได้
ไปได้
เหยียบเหยียบตามรอยเท้าช้างอ่ะ
มันไปไม่ได้ มันไปไม่
อู้ เย็น สบายใจ
ไปไหนอะ อุ๊ย <laughs> เอาฉันเห็นน้องอยู่ตรงนี้อ่ะ ลงไปก็ได้ <laughs> อืม ไม่รู้ ขึ้นมาแล้ว
อ้า
มาแล้ว ไปกันต่อลงน้ำโคลน
Yes. เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ
เดินง่ายค่ะ มากันเยอะๆนะคะ
มากันเยอะๆนะครับ
ดูรองเท้า
มากันเยอะๆนะครับ
ไปไงดีก่อน
โอ้ว้าว
ไปยังไงดีก่อน
โอ้ว้าว
ไปยังไง ช่วยด้วย ไปทางนู้นหากันได้ไหมครับ น้องเขาไม่ได้
ไอ้ย่า แล้วมาไกลซะด้วย
แต่มอไซค์ไปทางนี้นะ แต่ทางนี้เละมากเลยอ่ะ
มอไซค์มันมอไซค์มันมีเป็นอ่างไงผ่านรูนี้ไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวไปเลยดูหน่อยมันจะได้มีคอนเทนต์
ไม่ได้มันรองเท้าจะหลุดแล้วเนี่ย ไอ้โหนะ
อ่ะเหลือคนเดียวแล้วไปก็ไป
อยู่นู่นไปนู่นน่ะ ตามมาเลย
โอ้ย น้องน้องหันมายิ้มเย้ยด้วย
ไม่โชว์
จะยิ้มเยอะยิ้ม ชอบใจ
นี่น้องมาอย่างงี้
เป็นว่า
ตอนครับ
ไม่โชว์นะคะไม่โชว์ เห็นแล้ว โอ้ย
ไม่เกี่ยว ดูในป่า
เฮ้ย อันนี้มันทางไปที่เขาอะ จริง จบเลย
มันเก็บมาเบื่อเฉย
ไปกันต่อ โอ้โห
อ้าวแล้วน้องช้างเดินทางไหนวะเนี่ย
ไปหาที่เขาที่ร้านขายของในภูเก็ต มาแล้ว ทางสี่อ้าย ไปทางไหนดี ร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวพักตรงนี้ก่อนค่ะ
พักพักแคมป์บนแคมป์ล่างครับ
แคมป์ไหนไม่รู้แคมป์บน
แคมป์บนนะครับแคมป์บน
แคมป์ทำทาง
แต่ผมล่างผมถึงก่อน
อ๋อครับ
แล้วเจอกันครับ
ครับผม
ล่างมันจะดำเลยพี่แกบอก
เหรอ
เออ
Hello everybody
เฮ้ เฮ้ เฮ้
ซ้าย ซ้าย
ว้าบ้าง
ซ้าย ระวัง
ไป ตอนนี้เรามาถึงแคมป์ล่างแล้วนะคะ เราจะ ตั้งแคมป์กันที่นี่ แล้วเราจะกางเต็นท์กันที่นี่ค่ะ โอ้ สี่กิโล คุณแตงกี่โมงแล้วคะ สิบเอ็ดโมงเรามาถึงแคมป์ของเรานะคะ เดี๋ยวเรา
เขาขยะ
ไปกางเต็นท์กันก่อน แล้วก็ กินข้าวพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วเราจะเดินขึ้นน้ำตกกันนะคะ วันนี้ ไปกันต่อ วิ่งไปฝั่งนั้นอีก นี่ต้อง แกน้องลูกหาบน่ารักมาก น้องอยู่มสองนะคะ หาบของแล้วก็เดินเก่งมากเลย ยี่สิบห้าโล แล้ว เดี๋ยว
ไป
เมนูง่ายๆค่ะ ข้าวป่า ข้าวไข่เจียว ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงสิบกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นน้ำตกกัน สู้ค่ะ ไปกันต่อ
นะตอนนี้เรา เดี๋ยว กางเต็นท์เสร็จละ กินข้าวเสร็จเรียบร้อย ไป ไปดูน้ำตก วันนี้เราจะไปน้ำตกกันก่อนนะครับ ไป
เดินมา
นู่น มีน้ำอยู่ข้างบน
เกือบสาม โอ้ ตรงนี้เราต้องไต่เชือกขึ้นมานะคะ ไม่งั้นมันจะลื่นค่ะ เพราะว่าเป็นหิน
ทันมา
สุดยอดจริง มา มาพ่อ พ่อมา โอ้ โอ้ย ตอนนี้บ่ายสามสี่สิบหกนะคะ เรากำลังจะเดินกลับแคมป์ล่างของเราค่ะ อันนี้เดี๋ยวดูทางลงนะคะ นี่ ไป ไปเลยค่ะ เออแก๊งเรามาแล้ว <laughs> เออ อีกโค้งเดียวพี่ โอ้โห สุดยอด สุดยอด ลืมเหนื่อย เห็นเห็นกล้องแล้วลืมเหนื่อย มันจะบ้า เราจะไปเล่นน้ำตกตรงแคมป์เรานะคะ ไม่รู้จะถึงกี่โมงค่ะ ไป สู้ไว้สู้ไหม เย้ ตอนนี้เราถึงแคมป์เราแล้วค่ะ เราถึงกี่โมงคะคุณเตง
สิบเจ็ดสองสอง
โอเค เราได้น้ำคุณป้ามาด้วยชู เย็นเย็น โอเค เจ็ดโมงครึ่ง เราออกมาเกือบสี่โมงเนาะ โอ้ เราก็เดินไวเหมือนกันนะเนี่ย
ห้า
สู้
สี่สี่
เฮีย สู้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกกันค่ะ ไปกันเลย มื้อบ่ายค่ะ ต้มมาม่า กับบรรยากาศเต็มสิบ ไม่หัก ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะตอนนี้ กินต้มมาม่าร้อนๆกัน ยังยังไม่ออก เพราะใบไม้อยู่
ไปงั้นนะ
ก๋วยจั๊บยวนค่ะเมนูวันนี้ น่ากินมาก
นะฮะออกจากแคมป์หกโมงครึ่ง วันนี้วันที่สองจะไปยอด สามหมื่น ไปครับ
ตอนนี้หกโมงสี่สิบนะคะ เราจะเดินขึ้นยอดสามหมื่นกัน พร้อม ยัง ขึ้นยอดสามหมื่นกัน เฮ้ แต่ไปถึงตรงไหนยังไม่รู้ ไปก่อน มาแล้วไป ขอเสื้อแข่ง ยอดห้าร้อย
ไปกันต่อ ไป
ดูทางข้างบนนั่นสิ ฉันท้อเหลือเกิน โอ้ย มีหมอกอ่ะ หมอกบังวิวแล้วไม่เห็นหรอกกลับเถอะ การขึ้นยอด ชันมาก เฮ้
มาก
ข่าวดีจะบอก ทางลาดไปสิ้นสุดลงแล้ว
ชันมาก โอ้ ขึ้นมาได้ยังไงกันนี่
สามโล สามโลคูณสี่ไป
ก็หมื่นห้าก็พอ ติดติดผมไหมติดผมไหม
ติดหมดนะ
ติดผมไหม ผู้ร่วมชะตากรรม ทางดีมีเซเว่น เรามาดูอะไรกัน
ดูแลตัวเอง
ลุงเฮ้ยกอล์ฟ เร็วรอนานแล้ว
ก็มีสัญญาณเว้ย
ไม่ไม่แมทเราเหรอ
เดี๋ยวเราพักกินข้าวที่จุดนี้กันก่อนนะคะ ไปกันต่อ กินข้าวค่ะ ความลำบากนี้ ข้าวเรา อร่อยมาก
โดเรมอน
อืม
โชคดีมีชัย
อืม
สามร้อย
พี่เอาหลบฝนไหม
มันกันน้ำ มันกันน้ำเหมือนโกโก้นี่แหละ เราก็ดูแลน้องดีเกิน เราจะค่อยๆมีน้องอัพโนใน
เหมือนโดเรมอนไง
ออฟโนไม่กันน้ำนะ
กัน
กันเหรอ
ลงมาถึงแคมป์สองแล้วค่ะ นั่งพักกันต่อ นั่งพักก่อน โอ้โหจูน โอ้โหจูน ว้าว
กลับแล้ว
อันนี้น้องอ่ะ
ประมาณ สองโมง คนเยอะไหมครับ?